คนก่อนนะ
อ่ะ เริ่มคนก่อน
ไม่ปวดที่เหรอ
อ่ะ ใครต่อ
ห้ามพอ
ให้พอเพียงเอง ให้เพียงก็ได้เพียงเพียงเพียง
อ่ะ พี่พอ
ดูระดับใหญ่นะแต่ระดับหนึ่งนะคือ
ว้าว
เฮ้ย อันดับที่สอง
อ่ะต้องมีอันดับที่สอง
นี่น้ำอะไร
โหไม่ได้เห็นเลยใช่ไหม
พอนะ ไม่ใช่
อืมพี่พอเก่งอ่ะ
อันนี้อันดับที่สามต่อไปอันดับที่สี่อืมลืมไปแล้วนะอ๋อ
อืม โอ้ยจับจมูกปาดพอบ
โอ้ยพี่พอเก่งอ่ะ โอ้ยโอ้โห
อันนี้เอาสี่ท่าไปก่อน
ลงท้ายผิดไทย
ห้าท่าห้า
พอพูดแล้วผิดไทยด้วยอันนี้นี่ไหม
เฮ้ย
เพียง
เนี่ยห้าท่าห้าอันที่ห้าสุดท้าย
อ่า
อืมอ๋อ
พี่อย่าฉีดทั่วเลยนะพี่อย่าฉีดทั่วมันจะเข้าตา
พอแล้วจบนี้จบจบด้วยนี้
โอ้มีโอ๊ะตอนท้ายด้วยเหรอ
อันนี้ปะ พอพอ เนี่ยตอนท้าย
อืม เก่งอะแม่มั่งดิ
เอออันนั้นเหมือนเสียงหุ่นยนต์เลยอะเสียงหุ่นยนต์
แม่มีน้ำลายติดคออะ
เดี๋ยวพลทำให้มันเป็นเพลงดิ
ใช้ของไม่พอ อ๋อ พอฟังออกแล้วแต่พอทำตาม
มีชิแชะด้วยชิชิแชะ
พอจะทำตามพอมั่งแต่พอจะทำให้มันดีกว่านี้ เก็บลังเหรอ
โอ้เยี่ยม
เพียงขอบ้าง